เมื่อก่อนเคยทำนาค่ะ แต่เปลี่ยนจากการทำนามาปลูกพริก เพื่ออยากทราบผลผลิตของนาข้าวและพริก ผลผลิตอันไหนจะดีกว่ากันค่ะ พริกจะออกผลผลิตให้เก็บประมาณ 5 เดือน ราคาที่เกษตรกรอยู่ได้ 50 บาทต่อกิโลกรัม สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญากรเย็นใส เป็นเกษตรกรทำไร่พริก อยู่ที่อำเภอกุยบุรี ตำบลกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พื้นที่ตรงนี้มีทั้งหมด 5 ไร่ เมื่อก่อนเคยทำนาค่ะ แต่เปลี่ยนจากการทำนามาปลูกพริก พริกตรงนี้มี 2 สายพันธุ์ค่ะ มีพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตกับพันธุ์ยอดสนค่ะ ที่เลือก 2 พันธุ์นี้คือพริกเม็ดใหญ่และมีสีเป็นสีแดง เป็นที่ต้องการของตลาด ขั้นตอนการปลูกนะคะ จะใช้รถไถเพื่อปรับหน้าดินค่ะ และขุดหลุมประมาณ 1 คืบ ความห่างระหว่างหลุมประมาณ 2 ศอก ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซอยเมตรรองก้นหลุมค่ะ 1 กำมือต่อ 1 หลุม นำต้นกล้าที่เพาะไว้มาใส่หลุมรดน้ำให้ชุ่ม อย่าปล่อยให้ต้นกล้าแห้งหรือเหี่ยว เมื่อพริกมีการโตขึ้นประมาณ 1 ศอก หรือแตกทรงพุ่มก็จะใช้ปุ๋ยซอยเมต <coughs> สูตร 21-78 ค่ะ ใช้ในอัตราส่วน 15 กิโลต่อ 1 ไร่ หว่านให้ทั่วโคนต้นค่ะ หลังจากหว่านเสร็จก็จะรดน้ำตาม หลังจากที่พริกเริ่มออกดอกและผลให้ใส่ปุ๋ยซอยเมตสูตร 21-78 อีก 1 ครั้ง ใช้ในอัตราส่วน 15 กิโลต่อ 1 ไร่ หว่านให้ทั่วโคนต้น และรดน้ำตาม ทุกครั้งที่ใส่ปุ๋ยนะคะ จะต้องรดน้ำตามค่ะ โดยให้ปุ๋ยซึมซับเข้าไปในรากก่อนค่ะ แล้วดูให้ทั่วว่าปุ๋ยได้ซึมซับเข้าไปไหม แล้วค่อยเปลี่ยนล็อกไปรดล็อกต่อไปค่ะ การให้น้ำในแปลงพริกนะคะ หลังจากที่หว่านปุ๋ยเสร็จก็จะให้น้ำในประมาณ 3 วัน หรือ 5 วัน หรือ 7 วันค่ะ การรดน้ำพริกให้สังเกตจากใบพริกเริ่มเหี่ยว หน้าดินเริ่มแห้ง ถ้าหน้าดินแห้งใบพริกเหี่ยวให้รดน้ำนานประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้หน้าดินชุ่มชื้น และให้ใบพริกกลับสู่สภาพเดิม ในการเก็บพริกเกษตรกรที่นี่จะสังเกตเม็ดพริกค่ะ ถ้าเม็ดพริกมีสีแดงสด ก็จะมาเก็บพริกในวันรุ่งขึ้น ในเวลา 7 โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะ เพื่อจะนำไปส่งตลาดยางชุม ในการเก็บพริก ครั้งแรกจะได้ 40 กิโลกรัมต่อ 5 ไร่ ครั้งที่ 2 50 กิโลกรัมต่อ 5 ไร่ 60 กิโลกรัมต่อ 5 ไร่ จนกระทั่งสูงสุด 150 กิโลกรัมต่อ 5 ไร่ พริกจะออกผลผลิตให้เก็บประมาณ 5 เดือน จะใช้เวลาในการเก็บพริก 7 วันต่อครั้งค่ะ ราคาซื้อขายพริกขึ้นอยู่กับตลาด ปัจจุบันราคาพริกอยู่ที่กิโลกรัมละ 24-25 บาท จากการสังเกตที่ใช้ปุ๋ยซอยเมด ข้อดีของการใช้ปุ๋ยซอยเมดที่เห็นคือปุ๋ยละลายน้ำได้ดี ผลผลิตดีขึ้นเท่าตัวค่ะ ถ้าให้เปลี่ยนไปใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่นไม่เปลี่ยนค่ะ เพราะว่าปุ๋ยซอยเมดทำให้ผลผลิตของไร่เพิ่มมากขึ้นเห็นเม็ดเห็นผลและต้นโตไวค่ะ